พาทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ กับรีสอร์ทที่เรียกว่ามีความชิคมากๆเลย ตอนจองอ่ะไม่เห็นภายในไม่เห็นอะไรเลยทุกคนเห็นแต่แบบเนี่ยข้างนอกมันเป็นเต็นท์แบบนี้นะคะ ห้องน้ำสวยงามมาก
Okay.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอิม Psstory นะคะทุกคน วันนี้อิมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ กับรีสอร์ทที่เรียกว่ามีความชิคมากๆเลย ที่นี่มีชื่อว่าคาซ่าเดอมอนทาน่าค่ะ หลายๆ คนคงคุ้นชื่อแล้วเนาะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นที่พักสไตล์เออเป็นอีกลูอะค่ะ ซึ่งเดิมทีของเขาเนี่ยมันจะเป็น Bubble Igloo เนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาทำโซนใหม่ที่เรียกว่า Camp Igloo เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณ week ที่แล้วเอง ซึ่งอิมก็จองมาในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันว่าเป็นยังไง
Come true. My dreams come true.
โอเคค่ะ ตอนนี้อิมก็พาทุกคนเข้ามาด้านในนะ ขออธิบายในส่วนของคาซ่าเดอมอนทาน่าสักนิดหนึ่งนะทุกคน คาซ่าเดอมอนทาน่าเนี่ยอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ เขาก็จะมีที่พักแบบหลากหลายสไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะคะ มีตู้คอนเทนเนอร์ มี Bubble Igloo แล้วก็มี Camp Igloo ซึ่งตอนแรกอะอิมอะอยากจะพักในส่วนของ Bubble Igloo แต่ว่ามันเต็มทุกคน คือเต็มยาวมาก ขนาดเขาเปิดมาได้สักพักแล้วนะ อิมก็เลยไม่เป็นไร เขามีตัวใหม่มาก็คือ Camp Igloo ก็เลยจองมาในส่วนของ Camp Igloo ตอนจองอะไม่เห็นภายในไม่เห็นอะไรเลยทุกคน เห็นแต่แบบเนี่ยข้างนอกมันเป็นเต็นท์แบบนี้นะคะ ซึ่งในตัวของ Camp Igloo เนี่ยเขาก็จะมีบ้านทั้งหมดห้าหลัง จองมาหลังที่สามทุกคน เดี๋ยวอิมจะให้ดูว่าหลังที่สามหน้าตาเป็นยังไงเผื่อแบบทุกคนจองตามมาเนาะ ทุกคนฝนมันจะตกอะมืดมากเลย เบื้องต้นนะคะในส่วนของ Camp Igloo นี่ที่อิมพักก็คือจะเป็นห้องที่สามนะคะ ด้านหน้าตรงขวามือก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งเล่นทุกคน มีเตียงตะข่ายนะคะ บันไดขึ้นบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของเต็นท์นะ แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวอิมพาไปดู ด้านข้างเขาก็จะมีอ่างให้แช่ตัวด้วยนะคะทุกคน ก็คือวิวประมาณนี้
I My heart.
นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ก็ขึ้นบันไดไม้ไปเลยนะ สำหรับตัว Camp Igloo นะคะ ตัวประตูทางเข้าเนี่ยเขาค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียวทุกคน เป็นประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกด้วยกุญแจค่ะ นี่เปิดเข้าไปดูด้านในกัน ว้าว อันนี้ก็คือภายในตัว Camp Igloo ของเราค่ะ สวยมากแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันมากทุกคน ส่วนแรกนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้สองตัวให้เรานั่งชิลๆแบบนี้ ติดกันค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์และทีวีนะ ซึ่งทีวีจอใหญ่มาก ข้างทีวีมีลำโพงมาแชร์ไว้ด้วยทุกคน หูไฮโซมากเวอร์อะด้านนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถชมวิวด้านนอกแบบนี้ได้เลย เขามีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีแก้วกาแฟเนาะ มีขนม มีโอวัลตินให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นก็มีเครื่องดื่ม มีน้ำเปล่าและโค้กนะคะ ให้บริการ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเตียงนอนค่ะทุกคน เตียงนอนน่านอนมากนะคะ เป็นเตียง king size ใหญ่เลย มีหมอนให้สี่ใบด้วยกันนะทุกคน ด้านหลังของเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า และเป็นกระจกบานยาวให้สาวๆได้ส่อง หรือว่าเอาไว้แต่งตัวเนาะ แล้วก็อิมชอบอันนี้มากเลยทุกคน โคมไฟจ้า โคมไฟสวยมาก และสิ่งที่ทุกคนกังวลใช่ไหมเวลานอนแคมป์หรือนอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยจะมีห้องน้ำให้หรือเปล่า จะบอกว่าที่นี่มีห้องน้ำให้นะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำที่สวยงามสะอาดสะอ้านมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสวยงามมาก นี่เขาก็จะมีอ่างล้างหน้าให้นะคะ ชักโครกนี่ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะทุกคน มีทั้งปุ่มอัตโนมัติตรงนี้แบบญี่ปุ่นเลยอะแล้วก็มีสายชำระให้ด้วยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ส่วน amenity นะคะที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นของทานทุกคน เป็น amenity ที่แบบอิมชอบมากเลยอะกลิ่นหอมมากนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุดคลุมอาบน้ำค่ะ มีให้ทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะ และส่วนอาบน้ำนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ มี bathtub ให้เรานอนแช่ตัวแบบนี้ด้วยทุกคน สามารถอาบน้ำแล้วก็นอนแช่ตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ พร้อมกับชมวิวด้านบนนี่ เห็นไหมถ้ากลางคืนอากาศดีอะเราจะมองเห็นดาวด้วยแหละ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้อิมก็ตื่นเช้าแล้วนะ เมื่อคืนหลับสบายมากนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเสียงข้างห้องนิดนึง เพราะว่าห้องมันค่อนข้างติดกันนะทุกคน บรรยากาศยามเช้าก็ค่อนข้างสดชื่นเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้น่าจะยังบ้านอื่นน่าจะยังไม่ตื่นกัน เดี๋ยวอิมพาไปทานข้าวเช้ากันเนาะ เพราะว่าห้องพักที่เราจองมาเนี่ยราคารวมอาหารเช้าสำหรับสองท่านด้วยค่ะ
I knew my heart. My heart.
ทุกคนร้านอาหารเช้าที่นี่เขาดีมากเลยอะแล้วเขาก็มี station ก๋วยเตี๋ยวนะ ซึ่งพี่บีทำไม่เป็น เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องดูเอง
จ้า
ใส่กระเทียมเจียวนะคะคลุกนิดนึง ไม่ให้เส้นมันติดกันนะทุกคน เราจะต้องใส่หมูชิ้นก่อนนะคะ
พอค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วก็โรยกระเทียมเจียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เย
ทานได้แล้ว
้
ทุกคนจะบอกว่าอาหารเช้าอะโอเคมากเลยนะ อิมเป็นคนที่ชอบกินหมูย่างอยู่แล้วใช่ปะ ก็จะได้กินสั่งมาเลยแบบสามไม้จุกๆทุกคน แล้วก็มีข้าวต้มนะคะ ข้าวเหนียว ไข่กระทะ จริงๆมีพวกสลัดพวกก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ หรือว่ามีเกาเหลาด้วย ก็ใครชอบอะไรก็เลือกทานกันได้เลย แต่ความชอบของอิมก็คือมีหมูย่างไม่อั้นนี่แหละค่ะ ทุกคนตอนนี้อิมก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บของเก็บกระเป๋า แล้วก็เตรียมเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆให้ฟังกันหน่อยนะคะสำหรับ Casa de Montana ในส่วนของ Camp Bubble Igloo ที่อิมเข้าพักนะคะ จะบอกว่าตัวที่พักอ่ะน่ารักมาก ถามว่าจ่ายมาในราคา สามพันเก้าร้อย คุ้มไหม อิมว่าคุ้มนะ เพราะว่าภายในอ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกเขาอ่ะดีมากๆเลยแหละ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็แอร์เย็น แอร์เย็นมากกลางคืนหนาวเลยทุกคน ปรับอุณหภูมิที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็มุมถ่ายภาพเยอะนะคะ ถ่ายภาพได้หลายจุดเลย คือถ้าจะให้สวยแล้วแบบถ่ายข้างนอกสวยอะต้องตื่นมาถ่ายช่วงเช้าจะดีนะคะ วิลล่าสามอ่างสวยที่อิมพัก แล้วก็จะติดนิดนึงตรงที่ตัว bubble อะค่ะ มันติดกันไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเออมันไม่ค่อยเก็บเสียงเท่าไหร่ แล้วเวลาคนเดินข้างนอกเนี่ยก็มีได้ยินบ้างนะคะ แต่ว่าไม่รบกวนจนถึงขั้นนอนไม่หลับนะ แต่อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กให้ได้ยินบ้างค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อิมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าอิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ